สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่หมีพยากรณ์นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในช่วงการทำนายกันนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับผมว่าทั้ง สิบสอง ราศีภาพรวมประจำเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ สำหรับชาวราศีมีนนะครับ ภาพรวมประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมการงานการเงินความรักและก็โชคลาภนะครับ เรามาเริ่มจากการงานก่อนเลยนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับ สำหรับการงานนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้ความเอ็นดูคุณเนี่ยมากเลยนะครับผมนะโดยเฉพาะผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะคุณค่อนข้างมีความโดดเด่นนะครับผมนะงานการงานของคุณเนี่ยปรับตัวได้นะครับผมนะจัดการกับตัวเองได้จัดการคนในทีมได้ถ้าเราเป็นหัวหน้าหัวหน้าใดๆนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ยจะให้การสนับสนุนของคุณมากๆเลยสิ่งที่ดีความเจริญงอกงามเนี่ยรอคุณอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีไพ่เสียครับผมตั้งใจต่อไปนะครับแต่บางทีเนี่ยความใจอ่อนของเราอาจจะทำให้คนมาเอาเปรียบเราได้นะครับผมนะเราเป็นคนที่แบบเออปกติเราเป็นคนที่แบบใส่ใจในรายละเอียดอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าโดยเฉพาะเดือนธันวาคมเนี่ยมันอาจจะยุ่งนิดนึงทำให้เราแบบละเลยบางอย่างไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจกับมันนิดนึงนะครับใส่ใจรายละเอียดกับมันอีกนิดนึงนะครับผมอีกนิดเดียวมันจะหมดปีแล้วนะครับผมนะโอเคครับต่อไปนะครับผมการเงินนะครับผมประจำเดือนธันวาคมนะครับของชาวราศีมีนนะครับ การเงินนะครับผมถึงแม้จะมีเรื่องเข้ามาให้คุณว้าวุ่นใจนะครับผมนะถึงแม้จะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณแล้วคุณก็จะใจอ่อนช่วยเหลือเขาไปแต่สุดท้ายคุณจัดการได้นะครับแค่ไม่ต้องพยายามอย่าเครียดกับมันมากนะครับผมนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคุณจะผ่านไปได้ในเรื่องของการเงินนะครับอาจจะมีแบบเอ่อ เขาเรียกว่ายังไงใกล้ๆตัวนิดนึงนะครับผมอาจจะมีฉิวเฉียดนิดนึงนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณผ่านมันไปได้นะครับชาวราศีมีนนะครับผมนะแต่ว่าก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเครียดโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นกันไว้ดีกว่าแก้นะครับผมนะโดยเฉพาะเรื่องการใจอ่อนอย่างเงี้ยมีคนเข้ามาขอนู่นขอนี่เราอยากซื้อนู่นซื้อนี่ให้เขาอะไรอย่างงี้หรือมาขอความช่วยเหลือเฮ้ยฉันขอยืมหน่อยช่วงเนี้ยถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งให้คนยืมตังค์นะครับผมนะชาวราศีมีนนะครับเขาอาจจะนำความวุ่นวายมาให้เราพอเขามาขอเนี่ยโอ้ขออย่างดิบดีเลยแต่พอแต่พอเราจะทวงเขาเนี่ยโอ้โฮเราต้องแบบไปง้อเขาถึงขนาดไหนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้นะครับผมลดรายจ่ายตัวเองได้ก็จะดีนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับ ความรักกันบ้างครับผมเดี๋ยวมาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับชาวราศีมีนนะครับ ชาวราศีมีนครับผมความรักช่วงนี้ถ้าโสดนะครับ ยังไม่ค่อยมีเวลาครับผมคุณน่ะค่อนข้างยุ่งเลยแหละครับผมนะไปโฟกัสกับการงานนะครับผมนะถ้ามีเข้ามาคุณก็แบบเออฉันยังไม่พร้อมอะหรือว่าฉันยังลืมคนเก่าไม่ได้นะครับผมนะแต่ถามว่าคุณยังคุณจะมีความรักได้ไหมมีได้แต่ว่ามันจะไม่ง่ายนะครับผมมันอาจจะยากหน่อยนะครับผมแต่ว่าไม่เกินความสามารถของคุณแน่นอนคุณต้องจัดการบริหารดีๆนะครับผมในเรื่องของเวลาและความรู้สึกของคุณนะครับสำหรับคนที่มีคู่นะครับผมนะต่างคนต่างทำงานนะครับผมเติมความหวานให้กันบ้างก็ดีนะครับผมนะมีโอกาสได้ปรับตัวจับเข่าคุยกันนะครับผมเรื่องความรู้สึกของซึ่งกันและกันนะครับผมที่อยากจะคุยกันมานานแล้วนะครับผมก็ จะเป็นช่วงนี้นะครับผมนะหาวันสบายๆนะครับผมไปนั่งชิลกันนะอยากคุยอะไรกันก็ลองปรับใจคุยดูนะครับผมนะจะผ่านกันไปได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยุ่งๆกันทั้งคู่เลยนะครับผมนะหาเวลาไปเติมความหวานกันบ้างก็ดีนะครับผมนะสำหรับชาวราศีมีนนะครับ เอามาดูกันเรื่องของโชคลาภบ้างนะครับโชคลาภของชาวราศีมีนนะครับ โชคลาภนะครับผมนะถึงแม้อาจจะมีรายจงรายจ่ายอะไรเข้ามานะครับผมมีอะไรให้เราว้าวุ่นใจนิดนึงแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราอยู่นะครับผมนะโดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเอ่อเด็กๆนิดนึงนะครับผมบางทีอาจจะเลี้ยงกุมงกุมารเอาไว้หรือว่าแบบไอ้ขงไอ้ไข่อะไรอย่างเงี้ยลองไปไหว้ดูนะครับผมนะมีอะไรเข้ามาแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขึ้น The World มานะครับผมปกปักรักษาคุณอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะครับผมอาจจะไม่ได้เด่นมากนะครับผมแต่ว่ามันจะผ่อนจากหนักเป็นเบานะครับเหมือนเวลาเราล้มเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเหมือนเป็นฟูกที่คอยรับเราเอาไว้อยู่นะครับผมนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่าอย่าลืมไปไหว้เขานะครับผมนะ โอเคสุดท้ายแล้วนะครับผมนะไพ่อยากบอกอะไรนะครับผมสำหรับชาวราศีมีนนะครับ ชาวราศีมีนครับผมนะถึงแม้เนี่ยครับผมนะจะมีปัญหาอะไรเข้ามาในเดือนธันวาคมนะถึงแม้คนจะมีขอความช่วยเหลือคุณใดๆก็ตามแล้วคุณพร้อมจะช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ยคุณจัดการอยู่นะครับผมนะแล้วมันจะได้รับทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้นนะครับแล้วคุณจะได้รับข่าวดีนะครับผมในเดือนธันวาคมถ้าเป็นไปได้เนี่ยครับผมก่อนก่อนขึ้นปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับหาเวลาไปต่างจังหวัดครับผมเพราะคุณเหนื่อยมาทั้งปีแล้วนะครับหาอะไรไปเอ่ออยู่ใกล้ๆน้ำนะครับผมนะน้ำตกน้ำตกทะลงทะเลก็ได้นะครับผมให้คุณได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับผมฟื้นฟูพลังงานจากธรรมชาติดู นะครับ คนราศีมีนนะครับผมนะสัญลักษณ์ประจำตัวคนราศีมีนเนี่ยเป็นปลาเนาะปลาคู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราได้มีโอกาสไปว่ายน้ำนะครับผมได้ไปเจอใกล้ๆทะเลหรือแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยได้มีโอกาสฟื้นฟื้นฟูนะครับผมนะจิตใจของคุณได้นะครับระวังเรื่องความเครียดนะครับผมนะเฉพาะเดือนธันวาคมนี้นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคำทำนายประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมนี่เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือการใช้ชีวิตด้วยความมีสตินะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ